คเนศผู้ขจัดอุปสรรค เพื่อให้การบูชานี้สำเร็จ ขอพระองค์โปรดชี้แนะหลักและวิธีการ ในการบูชาด้วยเถิด
คเนศในรูปปกตินั้นถือเป็นอวตารที่แท้จริงเพื่อสักการะบูชาข้าได้แต่หากคเนศปราศจากแม่ของเขาก็จะไม่สมบูรณ์ดังนั้นจงวางรูปปั้นของมารดาเอาไว้ข้างๆรูปปั้นของข้าทุกครั้งที่บูชาวางรูปปั้นคเนศของข้าเพื่อแทนตัวข้าในการบูชาไว้บนใบพลู เพื่อที่จะทำให้ข้ารู้สึกว่าข้ากำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ หลังจากนั้นก็จงสรงน้ำข้าด้วยน้ำอมฤตทั้งห้าคล้องด้ายสายสิญจน์ให้ข้าแทนอาภรณ์ถวายน้ำอ้อยนมวัวโปหะจิวดะ มะพร้าวและน้ำตาลอ้อยเป็นเครื่องบูชาที่ข้าโปรดปรานวิธีทั้งหมดนี้คือการบูชาของข้า
ขอรับพระองค์ แต่ได้โปรดบอกวิธีการขจัดอุปสรรค ที่ต้องทำในระหว่างการสักการะบูชาพระองค์ เพื่อที่จะได้ทำให้เกิดผลมากขึ้นขอรับ
สวดนามทั้งหมดของข้าก็เท่ากับการบูชาที่ประเสริฐแล้ว